Always lost about something. Who knows if I can find a track that could lead me back to those days when we were happy. We said we would never give up. I feel so lost and confused. Tell me why we have to hit the ground when it's easier to fly. Higher, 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 higher. Why, why do we have to fall back down? Hold my hand and I'll take you higher, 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 higher. I'll take you higher. I never meant to hurt you.
เอาแล้วเอาแล้วไหนขอดูการ์ดหน่อยได้ไหม
ดูคิวดูคิว นี่ หมดตอนห้ายี่ห้า
โอเค
แสนดง คุณดูคิวซะก่อน
โอ้โห
ไปดูดิ
โอ้โหเยอะจริงเยอะจริงโอเคค่ะ
ทำไมเหรอ
มีเรือด่วนไปตาม
เฮ้ย จริงด้วย เอาดี
อ้าวโหเรือด่วนของจริงไปแล้วไปแล้ว
มี ใคร ใครไม่ตรงเวลาเขาเอาเลย นี่เขาจะไปตาม เฮ้ย อยู่ในสนามรบแล้วตอนเนี้ย เพื่อนเพียบเลยอ่ะ
อันนี้คือเรือบัมนะบอม
บ้าไม่ใช่ ห้ามบัมวันนี้เราต้องมา
เหรอ
ใช่ ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณอยากปั่นอันเนี้ย
โอ้โห
โถ่เอ้ย
ใช่ไหม
เออ
ปั่นล่าสุดเมื่อเมื่อไหร่เนาะ
เนี่ย นานแล้วเหมือนกันนะ
ทำอย่างกระจีบกันใหม่ๆ
เขาไม่จีบกันแล้ว
โอ้โห
ดูปั่นแบบสปีด แรงไหมล่ะ
โอ้ดูวิวสกอน
เรามาถึงสะพานนี้จนได้ ใช่ ด้วยกัน
เป็นเป็ดที่มีเป้าหมายมากเพราะว่าบอมดิ่งตรงแบบฟิวอย่างนี้เลย
มาอย่างไว
ทุกคนเขาก็แบบกำลังนั่งชิลกินขนมอยู่ใช่ไหม
อืม
คุณทำไงแล้วก็วูบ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 แล้วก็แบบตรงดิ่งมาเลย
นี่เรามาไกลมากเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ใช่คุณลองดูข้างหลังสิป๊าบนู้นพุ่นอ่ะ
เนี่ย จุดเริ่มต้นของเราคือไฮแลนด์
โหดี
ไฮแลนด์อยู่นู้น นู่นนะท่าเรือเรา เออ ต้องฝั่งนี้นะ
เอามาแล้วมาแล้วบอมเรือตำรวจมาแล้ว
ไฮแลนด์อยู่นู่น
เรือตำรวจมาแล้ว
ไหน มีคนคืนของช้าครับ คนคืนของช้า มาตามกลับบ้าน อากาศเย็นสบาย
ฮะ
นี่ดูดิเขาฟิตไปถึงนู่นเลยอะไหนวะ
โอ้โห ถ่ายจริงด้วย นึกว่าจะถ่ายเล่น เสิร์ฟครับ
เฮ้ย ของคุณอะไรนะ
ของคุณมีเยลลี่ด้วย
เออ ของคุณนะสั่งอะไรนะ
อืม
ช็อกโกแลตเหรอ
ไอซ์ไอซ์ช็อกโกแลต
เฮ้ย แล้วไหนช็อกโกแลตอะมันกองอยู่ข้างใต้หมดเลย
นั่นน่ะสิตื่นเต้นเลยอ่ะ
ต้องคนแล้วล่ะ
รู้สึกว่าเหมือนได้กินนมแน่ๆเลยอ่ะ
เออ ต้องคนแน่เลยมันถึงจะเป็นอย่างนั้นละมั้ง เอ้ย อย่าเพิ่งดูดนะ ดูดนี่กรี๊ดเลย ฟองอร่อยไหม
อ่าโอเค ว้า Let's go ฟังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ รถรถรถมารับตอนไหนคะ
มาแล้วก็ไปเลยอะ
แล้วตอนแรกต้องออกแปดโมงสามสิบไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่แปดโมงสามสิบ เจ็ดโมงครึ่ง
เขาตรงเวลานะ
ก็ตรง
โอเค
ต้องมาก่อนเวลานิดหน่อย นี่เขามาก่อนเวลานี่ยังไม่ครึ่งเลย เนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ครึ่งเลยเขามาก่อนเวลา
เออแต่เขาไม่จอดเลย เขาปล่อยรถไหลแล้วเราก็กระโดดขึ้น
จอด เขารถไหล ทำเป็น hop on hop off เลย
A couple hours from Japan, would you stay away?
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่ซันเวิลด์ แล้วมันมีเรื่องราวอะไรคะพี่บอม
มันปิดเลยวันนี้
<laughs>
เราเดินเข้าไปก่อนแล้วกัน
เพราะแต่ว่าโชคดีมากที่ cable car เปิด เปิดบ่ายสอง
เปิดบ่ายสอง เออ
ใช่
เราลองไปดูไปดูเล่นกัน
อุ้ยนั่นไง cable car เห็นปะ
ไหนเออ แต่ cable car ก็ยังไม่เปิดนะเวลาเนี้ยเห็นปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรากำลังจะไปกินข้าว ไปกินกงกาแฟกันนะคะ
อยู่แถวไหนไม่รู้อะ
วันนี้พามาสาขาที่ฮาลองเบย์เลย
เออ
ดีใจไหม
ดีใจดีไหม
<laughs>
มาวันจันทร์
เฮ้ยคุณดูตรงนั้นมีตึกมันสวยมากเลย
เออ แล้วเอ็นอยู่ตรงไหนไอ้กงกงคาเฟ่เนี่ย
เราเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก่อน ตอนนั้นเป็นดราก้อน
เออ
แล้วนี้ก็จะเป็นตัวเคเบิลดีนะเนี่ยที่นิกเล่าให้ฟังเห็นไหม
อ๋อ นี่ไงนิกมันอัปเดตแล้วค่ะ นี่ไง วันจันทร์ปิดเห็นไหมนี่ของปียี่สิบสามเห็นไหม
มันจัน ดราก้อนพาร์คปิดไงคะ แต่ว่าทันตัวแต่ตัว Green Cable Car เปิดอะ
เปิดบ่ายสองโมงอ่าฮะ ใช่ ก็ไปนั่ง cable car เล่นได้กันเนาะ
ใช่
เออ อันนี้อัปอ๋อเขาอัปเดตกันปีต่อปีนะ เนี่ย ป้ายเนี้ย เนี่ย มันใช้ถึงแค่ ปีนี้ ไป
I want you close. I'm not overthinking feelings.
I just need you to know that I want you close. Ooh, ooh, closer than before.
ถ่ายรูป
ไหน
มาถ่ายรูปไกลจัง
นั่นแหละ ปิด ไม่ได้ปิดแค่วันจันทร์ด้วย ปิดแม่งจันทร์ถึงศุกร์เลย แต่ไม่เป็นไรแหละแปลว่า
เดี๋ยวเราไปนั่ง
แปลว่าเรารู้แล้วว่าไฮไลท์มันคือเคเบิลคาร์
เมาไฮนี่อยากได้รีวิว
Am I going too far? But I want you close.
แกะกุ้งให้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าอันนี้อันนี้
หล่อแล้วยังจะใจดีอีก
ไม่รู้ว่าอันนี้เขาให้กินพร้อมเปลือกได้เลยเปล่า
<laughs> เอ้ย เออจริงเขาอาจจะให้กินพร้อมเปลือกก็ได้
เออไม่รู้
แล้วดูมีกับข้าวแบบโอ้โห หลายอย่างเลย แฟนไปแล้วเวลานี้ก็มาถึงค่ะ
เออ
ตามมา เรากำลังจะไปซื้อ cable car เวลาบ่ายสอง
ใช่เพราะเปิดบ่ายสอง
ใช่แล้วเมื่อกี้ความฮาคือ
อืม
บอมพาไปกินข้าวใช่ไหม แล้วไม่มีตังค์สด ไม่มีเงินสดเขาบอกว่าใช้บัตรได้ตอนแรกเนาะ แล้วตอนหลังเขาก็บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ใช้ไม่ได้แล้ว
การ์ดใช้ไม่ได้แล้ว แล้วตังค์ก็ไม่พอ เขาก็เลยพาบอมอ่ะ
ไม่ ระบบเน็ตมันล่ม
เออใช่ ก็เลยพาบอมอ่ะแว้นไปเพื่อที่จะแบบว่า
หาตู้เอ
กดให้
ที เอ็ม ใช่ แว้นไปหลายหลายเจ้าเลย
เหรอ
หลายตู้ เอ ที เอ็ม
ไหนมาไหน
เฮ้ยนิกฝั่งนู้นมีน้ำพุด้วย
โอ้ยจริงด้วย ตรงนู้น เดี๋ยวเราซูมเข้าไป โอ้ มีเพลงด้วยนะ อีกหน่อยสิคะ
แล้วไงต่อ
แล้วเขาแว้นไปที่แบบหลายที่เลยไหมคะ
เออเขาก็จะแว้นไป เขาจะแว้นไป ตอนแรกเขาก็ไปหาร้านชุมชนเนี่ย จะแบบขอรูดแล้วขอเป็นเงินสดอะอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าเออถ้าเป็นบัตรต่างชาติมันไม่ได้
อ่าฮะ อ๋อ
เขาก็เลยต้องขับวนไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ให้ พอเจอตู้ เอ ที เอ็ม บอกก็ชี้ แล้วเขาก็เลยบอกเออลองไหมอะไรเงี้ย บอกก็เลยเออลองดู แล้วมันก็กดได้
เหรอ
ใช่ ถูกต้อง ก่อนหน้านี้ก็มีหลายตู้ตรงนี้แต่มันกดไม่ได้
อ๋อ
กดไม่ได้ก็
อุ้ยอันนี้เขาเป็นละอองอะ
เออเฮ้ยพูดให้เราเวอร์เลย
เห็นนะ โอ้ อันนี้ซันโบรคุณจูอุทานแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ไม่เห็นน่ะ ป่ะป่ะป่ะได้ตั๋วมาแล้ว
ได้ตั๋วมาแล้วสามแสนห้าหมื่นเวียดนามดอง
เจ็ดแสนสองคน ข้างบนฟรีหมด
ใช่
เกือบหมดเกือบหมด
เฮ้ยเขารวมมาหลายอย่างมากเลยเนาะเท่มากเลยอ่ะ
รวมหลายอย่างใช่ เป็น round trip ด้วย
นี่จะไปเล่นให้หมดเลย
เออ มันจะอะไรมันจะการเล่นขนาดนี้ เฮ้ย ต้องไปทางนู้นมั้ง
เขาให้เราไปทางไหน
ทางนู้นมั้งทางนู้น
Let's go
ไปไปขึ้นอีกรอบ
ที่นี่เขาเปิดมาเพื่อเราเลยนะที่รัก
เออ
ที่นี่เป็นยังไงคะ
มันเป็น Guinness World Record ถึงสองอันเลย
จริงเหรอ
เออ ทั้งจุคนเยอะสุดเลยอ่ะก็คือ สองร้อยสามสิบคนโหเยอะมากเลยนะ
ในหนึ่งอันเหรอคะ
เออเนี่ยสองร้อยสามสิบอันเนี่ย
อือหือ
เออสุด เนี่ย
อ๋อแบบสูงที่สุด
สูงร้อยแปดสิบแปดเมตร
ว้าว เท่มากเลยอ่ะ
อันหนึ่งจุคนเยอะสุดอีกอันหนึ่งคือความสูงของเสาอะสูงตรง
อ๋อ
ตรงไปแล้วซ้ายมือ เออ
อ๋อ ไม่ เราไม่ได้มาคนเดียวนะ เราพาคณะมาอีกสองร้อยคน
คณะทัวร์
คณะทัวร์ข้างหลัง
เออแต่ว่าเราไม่ถ่ายติดเขาไง เนี่ยนิก
เราเดินเหมือนแบบแบบเป็นไกด์เลยอ่ะ
เออไป
คือมีสองชั้นอ่ะ มีชั้นนี้กับชั้นบนด้วยอ่ะเท่มากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ปะ เฮ้ยชั้นเดียวมั้งชั้นเดียวมั้งเอ้ยมีสองชั้นแต่อีกชั้นหนึ่งขึ้นข้างบน
โอ้
ไปเราไปหน้าเลยเราไปหน้าเลยใหญ่มากใช่มีสองชั้นจริงๆด้วยมี โอ้โหสูงจริงอ่ะ
อากาศดีไหม
ใช่สองชั้นเลย
คนนี้ใครคะเนี่ย
อันนี้โคบี้ไบรอันอันนี้ เอ็ม เจ ไมเคิลจอร์แดน The Last Dance
พี่บอม พี่บอมยังไม่เท่าไหร่เลยค่ะ
ยังไม่เท่าไหร่เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ หัวไหล่อ่ะ
อันนี้โดอันนี้อันนี้เขาเรียกโดอ้วน โดอ้วนโดอ้วน
โห
เฮ้ยนี่สูงกว่าตัวจริงแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ตัวจริงตัวพอๆบอมเลยเมสซี่อ่ะ
อ๋อเหรอ คุณทำท่าแบบเออ
อี ที
อะไร
เฮ้ยตกใจอ่ะ นิ้วมันเหมือนอ่ะ
จริงเหรอ
เออมันมันไม่ใช่ รูปปั้นอ่ะ
Don't touch หรือเปล่า
นิกนิกนิก ไอ้นิ้วขวามือขวามือขวา มือซ้ายมือบอม โอ้บอมดูมีอำนาจเนาะ ดูมีอำนาจดีอ่ะ มือขวาเป็นอบาไอ้มือขวาเป็นโอบามา
เออตลก
อะไรนะ
อันนี้คือคนที่เล็ก ที่สุดในโลกแล้วก็สูงที่สุดในโลก
จริงดิ
Tallest man and shortest man
เฮ้ย
and this is me.
เขาโอ้ยสูงจริงอ่ะเขาสูงเท่าไหร่วะขอดูหน่อย
เขาสูงเท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกว่าคนที่สูงที่สุดเนี่ยนะ สูง สองเอ้ยใช่เหรอสองร้อยห้าสิบเอ็ดเซน
อุ้ยมอมเขาสูงมากเลยอ่ะ
จริง ส่วนคนที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ยนะเขาสูงแค่เจ็ดสิบสามเซนเท่านั้น
อุ้ย
เขาเขาเขาเป็นเด็กหรือว่าเขาเป็นอะไร
ไม่เขาโตแล้วแต่คือสุดแล้ว
คนนี้นะผู้ชายคนตัวเล็กนะ
Yes อันนี้ก็คือเป็น world record ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
หรือว่าไอเนี่ยลิปลี่อ่ะ
เขาให้เราเข้าฟรี
เออ
คุณเข้าใจปะ
the smallest คนผู้หญิงที่มีเอวเล็กที่สุดในโลกนี้
อู้
เนี่ย
เท่าไหร่ สิบห้านิ้ว
ป้า
สิบห้าจุดเจ็ดนิ้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อุ้ยเล็กจริงๆด้วย
โห
เออนี่คืออะไรที่มันอุ้ย
อันนี้คือคนที่ลิ้นยาวที่สุด
ชัวร์คนนี้นี่ไม่มีอะไรอื่นถ้าโชว์ลิ้นเฮ้ยลิ้นยังกับแม่มดเลยอ่ะนิก
กล้ามใหญ่ที่สุดคนนี้คอยาวที่สุดคนนี้หน้าอกใหญ่ที่สุด
โอ้โห กล้ามใหญ่สุดคอยาวโอ้โหคอยาวจริงๆด้วย
คนนี้คือ
โอ้โหพีคมากแต่ละคน
โซ
ฮะ
ปิกัสโซ
ปาโบปิกัสโซ ปาโบปิกัสโซครับ
อันนี้ก็คือ
คนนี้คือ
ไอดอลของคุณบุ๋ม
สตีฟ จ็อบส์
สตีฟจ็อบส์ตัวสูงมากเลยเนาะ
สูงเหมือนกันนะ
คนเราเนี่ยแตกต่างจากภายในจริง
ส่วนนี้คือคนที่บอกว่าจินตนาการสำคัญพอๆกับความไม่รู้ อ๋อ นั่นแหละเดนิเอล เครก
เท่ปะ
เฮ้ย นี่ฮิวจ์แจ็คแมนนะเนี่ย
ไปเล่น roller coaster กัน
นี่บูส
คุณทำอะไรอ่ะ
ฮะ ลีโอนาร์โดดูแล้วมันเหมือนมีพุงไง
เอ้ย ไหนพี่ออมไปยืนข้างๆสิคะ
โอ้ตัวจริงสูงมากเลยเนี่ย
โอ้โหสูงมากเลยเนาะ
แต่ผมชอบ texture ของมือเขาอะมันจับแล้วมันตกใจอย่างเงี้ย
อะ
Take away my loneliness, oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together it's always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted.
ได้ เออ
โอเคไหมจะพาไปดูน้ำพุคือเกือบไปแล้ว
อืม
เกือบอะไรรู้ไหมเกือบไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว
ทำไม
ตอนแรกนึกว่าเขาปิด
ไม่ปิดแล้วเปิด
นี่เห็นไหมใช่ปะ
เออขึ้นตรงนี้เปล่าหรือไง ตรงนู้นมั้ง แล้วไง entrance เข้าทางนู้น
ไป
Off the battleground. How you got me off the battleground.
อะ
มันดี
สนุกเนาะ
สนุก
คุ้มมากเลยเนาะ
ใช่เขาบอกว่าให้ขอความกรุณาเล่นได้ครั้งเดียวให้คนอื่นได้เล่นบ้าง
<laughs>
อันนี้มันเลย
เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะนี่ไงว้าวพาส
เออ
ว้าวจริงว้าวจริงอ๋อ
แต่ภาพมันก็ยังไม่ค่อยสวยมากอะไรนะ
เดี๋ยวนี้จะพาขึ้น signature ของที่นี่
เออ
จริงๆเขามีเยอะมากเลยแต่นี้นี่คิดเอง
เออ <laughs> จริง บาย
โอ้บอมคะมุมนี้เราต้องเซลฟี่กันแล้วแหละ
โอ้โหจริงมุมนี้สวยมากเลยอะ เออเอาตัวเองไปขวางวิวหน่อย
บอมเซลฟี่กัน
โอเค
อุ้ยมุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
Another season we leave behind. Another story that's got me blind. Got only you on my mind. I couldn't face what I couldn't find. Just need to know I need peace of mind. Where are you now? Even though I won't believe it, the truth.
ว้าวว้าวว้าว สวยจัง
ใช่สวยนะ ข้างบนนี่ทำ แต่งแบบสไตล์สไตล์แบบเซน แบบญี่ปุ่นแบบเซน คือสงบ
โอ้สวยมากเลย
คือแต่งแบบเซนเนี่ยหมายความว่า แต่งแบบ ผ่อนนะ
อะไรนะขออีกที แต่งแบบเซนคืออะไรอ่ะ
แต่งแบบเซนก็คือแต่งแบบคนจนก็คือผ่อนเอา
โอ้โหเอาเซนด้วยก่อนเอาไงเอา
เออเซนไปก่อน <laughs> สไตล์เซน
มุกอะไรของเขาเนี่ย
ไม่ใช่สไตล์เงินสด
<laughs>
<laughs>
โอ้ยหมดคำซิว่าว
Believe in you and me. I'm all alone down this steady road, just full of thoughts about to explode. Facing the night, even though I won't believe it, the truth is the light we are healing. Even though words are deceiving, you move on. 'Cause every time I try, yeah, every time I dream, there's always this big part of me wanna believe in what I see. If you can make me smile, if only for a while. There's always this big Me wanna believe in what I see, believe in you and me. I gotta get away from here. I gotta get it through my head that even though I lost, I'll find something better. I'm running all around this town. This feeling has me stepping down. But I don't wanna have to wait too much longer. 'Cause every time I try, yeah, every time I dream, there's always this big part of me wanna believe in what I see. If you can make me smile, if only for a while. There's always this big part of me wanna believe in what I see, believe in you and me.
ว้าวว้าวว้าว เป็นทรายนะคะเนี่ย
อืม ปกติเขาจะใช้ตัวฐานอะที่มันเป็นเหมือนคาดอะแล้วก็ทำเป็นลวดลาย
อื
นะทำเป็นลวดลายสวยๆแต่อันนี้เขาอยากให้เรามีกิจกรรมไงให้เราใช้เท้าของเราทำลายได้เลย
ม <laughs> โชว์สิ
เอาไหม
<laughs> เออ แฮปปี้น่าดูอ่ะ กล้องใหญ่ไพศาลเอานั้น
Always lost about something. Who knows if I can find a track that could lead me back to those days when we were happy. We said we would never give up.
<laughs> ไป
I feel so lost and confused. Tell me why we have to hit the ground when it's easier to fly.
Thank you. โอ้ บ๊ายบาย <laughs> น่ารักนะเขาบ๊ายบายเราทุกคนเลยนะ
Why, why do we have to fall back down? Hold my hand and I'll take you higher, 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 higher. I'll take you higher. I never meant to hurt you like I did. Now I need you to forgive me.
ขู่
นี่นั่งพิมพ์มือถืออยู่ใช่ปะแล้ววันนี้ขึ้นมา มันเหมือนมันจะถึงจุดข้างบนแล้วอะ
นี่ใกล้สูง
แล้วนี่อยากจะถ่ายอยากถ่ายรูปคุณมากเลย
ใกล้ ใกล้
คุณจะงอตัวทำไม
มันไม่อยากขึ้นมาเยอะ
เฮ้ย มือนี้เหงื่อจะแตกแล้วอะ
นี่เราน่าจะใกล้จุดสูงสุดแล้ว ดูจากอันนี้ก็ได้เนี่ย
แล้วประตูเขาแบบ
อันนี้มันใกล้จะตั้งฉากแล้ว
เฮ้ยมันสูงมากเลยอะ
โคตรสูงอ่ะ
แล้วตอนนี้หยุด
ไม่หยุดไม่หยุดมันไม่หยุด
เครื่องหยุด
มันค่อยๆขึ้นแบบ แต่ว่าเราอยู่ใกล้จุดสูงสุดไง เราจะไม่รู้สึกว่ามันขยับแล้วเฮ้ยไม่เอาอย่าขยับ
ขอดูสภาพคุณ
ห้ามขยับ ดูดิ มันสูงแบบ มองเห็น เอ้ย อย่าขยับเยอะดิ
ขยับอะไรอะ
มันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนไงเมื่อกี้ กูขึ้นมาทำอะไรบนนี้วะเนี่ย
ไม่มือนี้เหงื่อแตกเลย
โอ้โห ดูดิ มันจะชันจะสูงจุดสูงสุดแล้วเห็นไหม เนี่ย ถ้ามันตรงเมื่อไหร่ก็คือนั่นแหละ เราจะถึงจุดสูงสุด น่าจะใกล้สุดละ พอ
บอม
จ๋า
ตัวคุณหนักปะเนี่ย
ไม่นาน ตอนนี้บอมแบบ
เฮ้ยต้องดูวิวดิ ดูมือถือทำไม
เฮ้ยไฟเริ่มเปิดแล้วอะ
อ้าวหายกลัวแล้วเหรอ
โอ้ยเหมือนเดิม ขึ้นมาสูงกว่าไอ้นั่นอีก ขนาดไอ้
สูงสุด
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ฮะ สวยจังเลย สวยไหมคะ
สวยสวยสวยไป
เสียวไหมคะ
เสียวด้วย เสียวแล้วสวย เสียวได้
ข้างหลังมันไฟเปิดพอดีเลย
เออใช่
ครั้งเลยอ่ะเพิ่งรู้ว่าเป็นครั้ง
ใช่
อุ้ยเป็นรูปดาว
หรอเป็นไงดาวเวียดนาม
เป็นรูปธงค่ะ
เออธงเวียดนาม
ใช่
เนี่ยเป็นธงเวียดนามใช่
เห็นไหม ธงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเท่อะ
ใช่ เป็นไงมาที่นี่คุ้มไหม
คุ้มมากคุ้มเกินค่าบัตรไปมากเลย
เอ้ยเสียวว่าแล้วเชียวมันต้องถึงจุดพีค
รู้แล้ววิธีการไม่ทำให้เสียวคืออะไรรู้ปะไม่รู้ว่ามันสูง
เออแต่เมื่อกี้
ถ้าไม่รู้อ่ะก็ไม่ไม่เสียวเลย เออเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องไปรู้ทุกอย่างก็ได้พี่บอม
เออ เป็นรูปหัวใจแล้วรอบนี้ หัวใจไอติมวอล ทำดีมากนะ
บ๊ายบาย ขอบคุณที่พามานะคะ
Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you, you took it, took away my loneliness.
Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is alright, but how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted. I will always remember it. How you turned everything around. I will always remember it. How you got me off the battleground. How you got me off the battleground. Yeah. You took it, you, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I, I know it. You're making me wholehearted. Together, two together, together is always better. I don't want to be parted. You're making me wholehearted. You're making me, you're making me wholehearted.